มาต่อเนื่องกันที่วงการกอล์ฟกันบ้างนะคะ ล่าสุดทางด้านของจอร์จ โคเอสนักกอล์ฟจากแอฟริกาใต้นะคะก็เปิดหัวประเดิมศึกเตอร์กิชแอร์ไลน์โอเพนที่ตุรกี
ครับ
ผลงานค่ะ 7 อันเดอร์พาร์ยึดตำแหน่งผู้นำวันแรก ขณะที่ทางด้านโปรช้างธงชัยใจดี ผลงานดีที่สุดในหมู่นักกอล์ฟไทยนะคะ อยู่อันดับที่ 7 ร่วมไล่ผู้นำ3 สโตรกด้วยกันค่ะ
ก็ถือเป็นรายการใหญ่นะครับศึกกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์เตอร์กิชแอร์ไลน์รายการนี้ก็แข่งขันกันที่สนามเร็กนำคายากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทระยะ7,159 หลาพาร์ 71 นะครับที่ประเทศตุรกี ปรากฏว่าจอร์จ โคเอตซี่นะครับโปรหนุ่มจากแอฟริกาใต้วันนี้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากนะครับทำไป 7 อันเดอร์พาร์
ค่ะ
64 ทำไป 8 เบอร์ดี้และเสียเพียงแค่ 1 โบกี้รั้งตำแหน่งผู้นำเดี่ยว โดยทิ้งทางด้านของทอบิยอนโอเลเซนนะครับนักหวดจากเดนมาร์กที่ตามมาเป็นอันดับ 2 ด้วยสกอร์ 6 อันเดอร์พาร์ 65 ห่างเพียงแค่สโตรกเดียวครับ
ที่3นะครับมีร่วมด้วยกัน 4 คนคือคอเก้กัมปิโยจากสเปนลีเฮาตงจากจีนแบนไวส์แบเกอร์จากออสเตรเลียนะครับและมาติโอมานาเซโรจากอิตาลีที่ตีเข้ามา5 อันเดอร์พาร์ 66 เท่ากัน ส่วนผลงานของโปรไทยคือธงชัยใจดีนะครับออกสตาร์ทด้วยสกอร์4อันเดอร์พาร์
ครับ
67 อยู่อันดับ 7 ร่วมนะครับส่วนเกรเดตอภิบาลรัฐตีเกินไป1โอเวอร์พาร์ 72 อยู่ที่ 58 ร่วมนะครับ